สวัสดีครับ วันนี้พบกันอีกแล้วนะครับผมที่ช่อง TEMCO-AP Channel นะครับ และวันนี้ก็เป็นนิทานนะครับผมการเล่านิทานอีกแล้วนะฮะโดยเรื่องที่เราจะเล่าในวันนี้นะฮะมีชื่อว่า กระต่ายกับหนูครับ กระต่ายผอมกระหล่องตัวหนึ่ง เดินหิวโซหาอาหารเรื่อยมาจนถึงยุ้งเก็บข้าวโพดของชาวไร่แห่งหนึ่ง กระต่ายเห็นรูที่พวกหนูเจาะยุ้งเอาไว้จึงมุดลอดรูเข้าไปกินข้าวโพดในยุ้งจนอิ่มแปร่ และใช้ชีวิตอย่างสุขสบายอยู่ในยุ้งนานหลายวันจนอ้วนพี อยู่มาวันหนึ่ง กระต่ายเงี่ยหูฟัง ได้ยินชาวไร่คุยกัน ว่าจะนำข้าวโพดไปขาย ตัวก็ตกใจกลัวจะถูกจับได้ วิ่งลนลานหาทางออกจากยุ้ง ตายละรูที่มุดเข้ามาอยู่ตรงไหนน่ะทำไมมีแต่รูเล็กเต็มไปหมดเลย พวกหนูเห็นเข้าก็พากันหัวเราะ พูดว่า
โถเอ๊ย เจ้ากระต่ายจำไม่ได้หรือไง ว่าเจ้าลอดเข้ามาทางรูเล็ก ๆ เนี่ยแหละ คงต้องรอให้เจ้าผอมเสียก่อนจึงจะกลับออกไปได้ ฮ่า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 
นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า ผู้หลงใหลความสุขสบาย มักได้รับความเดือดร้อนในภายหลัง ครับก็จบไปแล้วนะครับผมสำหรับเรื่องกระต่ายกับหนูนะฮะ ก็สำหรับทุกคนที่ฟังอยู่นะครับผม ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe ที่ช่อง TEMCO-AP Channel ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ